คตไม่เคยถูกเขียนไว้ อนาคตคือโลกของพลังงานที่ยังไม่ก่อกำเนิดรูปร่างใดๆ ถ้าสตีฟ จ็อบส์ไม่เปลี่ยนพลังความคิดเป็น iPad iPhone ไม่ช้าคนอื่นก็สร้าง ถ้าเจฟ เบซอสไม่คว้าโอกาสในการสร้าง Amazon.com ในจีน สุดท้าย อาลีบาบาก็ก่อกำเนิดขึ้นในประเทศจีนอยู่ดี ถ้าอีลอน มัสก์ไม่คว้าโอกาสในการสร้าง SpaceX สุดท้ายบริษัท Virgin Airlines ก็สร้างจรวด กาแล็กติกไปท่องเที่ยวอวกาศอย่างแน่นอน ใครลงมือทำก่อนเงินจะวิ่งหาคนคนนั้น อนาคตชอบความเร็ว อนาคตชอบคนมีความฝัน อนาคตชอบคนที่ลงมือทำทันที อนาคตชอบคนที่สู้ไม่ถอย คุณอย่าเผลอเชื่อหมอดูเด็ดขาด อย่าเชื่อเรื่องโชคชะตา อย่ากังวลและอย่าท้อใจ เพราะอนาคตยังไม่เคยถูกเขียนขึ้นไว้ที่ใดในจักรวาลนี้ คุณต่างหากที่เขียนอนาคตของตัวคุณเอง หมอทีมมีกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ